สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล Channel เด้อวันนี้ก็พาพี่น้องมาทำแกงอ่อมไก่แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อแกงอ่อมไก่แซ่บๆเนี่ยสูตรโคราชเด้อพี่น้องเนาะแกงอ่อมไก่สูตรโคราชสูตรเด็ดเนี่ยของผมเนี่ยพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาดูมาชมการทำกันเด้อเนี่ยตอนนี้พริกแกงก็ตำโขลกเรียบร้อยแล้วนี่ไม่ต้องละเอียดมากเอาพอเยอะๆนะพี่น้องเนาะนี่ทำพอดีๆไก่ก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วนี่หั่นหั่นเนื้อไก่ทั้งเนื้อไก่ทั้งกระดูกไก่ผสมกันเลยพี่น้องนี่ผักก็หั่นไปเรียบร้อยนะพาพี่น้องไปดูไปชมกันเนาะ แกงอ่อมไก่สูตรโคราชเด้อพี่น้อง แกงอ่อมไก่สูตรเด็ดเนี่ยสูตรโคราชสูตรของผมเองนะพี่น้องเนาะมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวไปดูการทำกันนะพี่น้องพาไปดูพี่น้องไปดูไปชมการทำกันเนาะ พาไปดูไปชมการทำกันแกงอ่อมไก่สูตรเด็ดพี่น้องนะพาพี่น้องไปดูไปชมกันเด้อเนี่ย ครับตอนนี้ก็ตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วน้ำมันเทใส่เด้อพี่น้องเนี่ยน้ำมันเทใส่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เอาเครื่องแกงมา ผัดเด้อพี่น้องเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมการทำเด้อพี่น้องเนี่ย แล้วก็เอาเครื่องแกงมาผัดแล้วก็เอาไก่ใส่นะพี่น้องโอ้เนี่ย สูตรแบบนี้แหละพี่น้องบางคนก็ใส่กระทะแต่ผมก็ใส่หม้อเลยเนี่ยบางคนก็จะใส่กระทะเนาะ ไงขอโทษขออภัยเด้อมือสั่นเดี๋ยวเอาเครื่องแกงผัดเลยพี่น้องเนี่ย อันนี้สูตรอ่าอ่อมไก่สูตรโคราชแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย มาดูมาชมการทำกันเนี่ย คนดูเร่งดูเร่งเลยเครื่องแกงผัด ให้หอมๆเนาะพี่น้องเนาะ แกงอ่อมบางคนก็ว่าแกงอ่อมทำไมไม่ใส่กะทิใส่กะทิไม่ได้เด้อแกงอ่อมอย่าไปใส่กะทินะพี่น้อง เขาจะไม่เรียกว่าแกงอ่อมนะเขาจะเรียกแกงกะทิเลยพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะบรรยากาศตอนเย็นๆเนี่ยทำกับข้าวกินกันตอนเย็นๆนะพี่น้องเด้อเนี่ยแกงอ่อมแกงอ่อมไก่แซ่บๆสูตรโคราชนะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ครับตอนนี้เครื่องแกงก็รวนแล้วนะพี่น้องเนาะเนี่ยโอ้ย เริ่มหอมแล้วครับนี่ เราจะเอาไก่ใส่เลยพี่น้อง อ่าให้เขาพริกเขาเกลือนะพี่น้องเนาะ คนตุเร่ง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 นี่ อ่าคนดีๆเด้อจับหูหม้อเด้อใครไม่จับหูหม้อเดี๋ยวจะ หม้อก็จะตีลังกาเลยพี่น้องไก่ก็จะหกหมดเลยเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมแกงอ่อมไก่เด้อพี่น้องแกงอ่อมไก่เนี่ย สูตรบ้านผมเนี่ยรสเด็ดมากๆเลยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมเนาะ แกงอ่อมไก่สูตรของโคราชเด้อพี่น้องเนาะแซ่บๆพี่น้อง พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ครับตอนนี้เราก็รวนไก่ให้สุกนะพี่น้องเนาะต้องรวนไก่เด้อพี่น้องต้องรวนไก่ให้สุกเนี่ย อ่าต้องรวนไก่ให้สุกถ้าไม่สุกก็มันจะคาวนะพี่น้องเนาะ อ่ารวนให้สุกเลยระอุเลยเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมการทำแกงอ่อมไก่เด้อพี่น้องแซ่บๆสูตรบ้านผมสูตรโคราชนะพี่น้องเนาะ อืมอร่อยแซ่บมากๆเลยอ่อมไก่เนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมกัน การทำกันเป็นแบบไหนก็พี่น้องก็ตามมาดูเด้อเนี่ย รสเด็ดมากๆเลยแซ่บอีหลีเลยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเด้อเนี่ย ต้องคนเด้อพี่น้องทำไมคนเดี๋ยวเอาสูตรหม้อใหม่ <laughs> พาพี่น้องมาดูมาชมเนาะแกงอ่อมไก่แซ่บ อืมสูตรเด็ด พาพี่น้องมาดูไก่เนี่ยก็ต้องรวนเด้อพี่น้องรวนดีๆถ้ารวนไม่ดีจะคาวเด้อพี่น้องเนี่ย เราพาพี่น้องมาดูเดี๋ยวจะเอาเอาน้ำใส่เดี๋ยวจะเอาผักใส่เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวลัดขั้นตอนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาว ครับตอนนี้ไก่ก็รวนได้สุกเต็มที่แล้วพี่น้องแล้วก็เอาเครื่องปรุงใส่เด้อพี่น้องเด้อนี่ เครื่องปรุงอ่าก็มีอะไรอะไรอะไรใส่ทุกอย่างใส่ไปเลยพี่น้อง <laughs> แซ่บๆนัวๆนี่ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่ชูรสน้ำปลาเรานี่แหละพี่น้องให้กำลังใจกันได้เด้อมาดูมาชมกันได้เนี่ย อ่า แกงอ่อมไก่สูตรเด็ดสูตรโคราชเด้อพี่น้องเนี่ยอร่อยมากๆเลยเด้อพี่น้องเนี่ย อืมพาพี่น้องมาดูมาชมเนี่ยน้ำใส่กุเร่งกุเร่งสักหน่อยพี่น้องเนาะทำหม้อใหม่เนี่ย อ๋อนี่หอมนะพี่น้อง คนตัวเร่ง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 เดี๋ยวก็ได้ใส่ผักใส่อะไรเด้อพี่น้องเนี่ย อืมคนให้เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาดูมาชมแกงอ่อมไก่เด้อแกงอ่อมไก่สูตรเด็ดสูตรโคราชเด้อพี่น้องเนี่ยสูตรนี่ผมไม่ได้บอกใครนะพี่น้องมาดูเลยเนี่ย อ่าเดี๋ยวพี่น้องมาดูเดี๋ยวเติมน้ำสักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ อืมเดี๋ยวเติมน้ำให้เดือด ครับตอนนี้ก็เดือดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเตรียมเดือดเรียบร้อยก็เอาผักใส่เลยพี่น้อง อืมเอาใส่เลยพี่น้องเนาะเนี่ยเอาผักใส่เลยนี่ถ้า ถ้าเครื่องแกงเขาเดือดเลยเนี่ยใส่เลยนี่แกงอ่อมเนาะพี่น้องเนาะแกงอ่อมสูตรเด็ดเลยพี่น้องเด้อสูตรโคราชเนี่ยแซ่บๆเลยพี่น้อง อ่านี่การทำแกงอ่อมแซ่บๆแกงอ่อมไก่นะพี่น้องเนาะนี่พาพี่น้องมาดูมาชม อ๋อแซ่บนัวเลยพี่น้องนี่ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วสักหน่อยเนาะน้ำปลาร้าเยอะก็กินได้เลยเด้อพี่น้อง อ่าน้ำปลาร้าเยอะสักหน่อยนึงอ่าอย่าไปเยอะมากเค็ม <laughs> แล้วก็เอาข้าวคั่วก็ใส่สักหน่อยข้าวคั่วก็ไม่ต้องใส่มากอืมใส่มากแล้วก็อ่านัวเอเต้เลยเนี่ยใส่พอดีพอดีใส่พอเยอะๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าใส่มากก็เดี๋ยวก็จะ ข้นเกินไปไหมก็ไม่อร่อยแล้วข้าวคั่วตึงเดี๋ยวพี่น้องนี่ใส่พอดีพอดีเนาะเนี่ยโอ้เดี๋ยวก็จะปิดฝาหม้อไว้ให้เดือดเลยพี่น้องนี่อ่าเริ่มจะกินได้แล้วแกงอ่อมนะพี่น้องเนาะ ครับตอนนี้ก็โอ้เดือดแล้วหอมเด้อพี่น้องเราใส่น้ำปลาร้าเลยพี่น้องเด้อน้ำปลาร้าเทใส่เลยนี่ โอ้ยน้ำปลาร้าก็นัวอุ้ยตุ้ยเลยพี่น้องนี่ โอ้นี่อย่างน่ากินเลยพี่น้อง อืมพี่น้องเราก็คนให้น้ำปลาร้าเข้าเครื่องเนาะพี่น้องเนาะนี่พาพี่น้องมาดูมาชมกันเด้ออ่าแกงอ่อมแซ่บๆกันนะสูตรโคราชเด้อพี่น้องแกงอ่อมแซ่บๆสูตรโคราชเดี๋ยวเขารอเขาเดือดสักหน่อยนะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้นะก็เดือดได้ที่แล้วเอาข้าวคั่วใส่สักหน่อยพี่น้องไม่ต้องใส่มากเด้อข้าวคั่ว ถ้าใส่มากเดี๋ยวก็จะ อ่าเอะเปะไม่อร่อยเนี่ยพอทำพอดีๆนะพี่น้องใส่พอดีๆนี่โอ้เนี่ยก็เริ่มจะสุกเริ่มจะเตรียมเสิร์ฟเตรียมกินนะพี่น้องนี่ พาพี่น้องมาดูแกงอ่อมไก่เด้อพี่น้องแกงอ่อมไก่แซ่บๆนะ เอาสูตรโคราชเด้อสูตรโคราชเนี่ยมาเด้อมาเด้อมามากินแกงอ่อมไก่แซ่บๆกันพี่น้อง ครับตอนนี้แกงอ่อมไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเตรียมเสิร์ฟเตรียมกินเนาะพี่น้องเนาะเออเรียบร้อยแล้วนี่โอ้ยนัวอุยตุยด้วยพี่น้องพาพี่น้องมาดูมาชมอ่าแกงอ่อมไก่สูตรโคราชสูตรแซ่บๆเด้อพี่น้องเนี่ยสูตรสูตรเด็ดของผมเด้อเด้อพี่น้องพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะอ่าอย่างแซ่บเลยพี่น้องชิมไปคำหนึ่งกินนี่อร่อยพี่น้องกลมกล่อมมากๆเลยเนี่ยอืม มาเด้อมาเด้อมากินแกงอ่อมไก่สูตรเด็ดสูตรโคราชเด้อพี่น้องแซ่บๆมาพี่น้องมากินมามากินแซ่บๆกันเด้อพี่น้องวันนี้ แกงอ่อมไก่แซ่บๆกันเนี่ยมากินกันเด้อพี่น้องนี่วันนี้ พาพี่น้องมาดูมาชมกันแกงอ่อมไก่เด้อนี่เสร็จเรียบร้อยเตรียมเสิร์ฟเตรียมกินแล้วอ่ะคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมอ่ะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากด love กดไลค์ให้ก็ขอขอบคุณมากๆอย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนเอาไว้มีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ได้เด้งดึงเด้งดึงพี่น้องก็ได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะก็ขอขอบคุณมากๆอย่าลืมเด้อกด love กดไลค์กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยเนาะเพื่อเป็นแรงใจก็ขอขอบคุณมากๆอ่ะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love